สวัสดีครับ ผมนายสุวัฒนพงศ์ศรีบุตรดา วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการจัดการขยะในชุมชนและครัวเรือนกันนะครับ ก่อนอื่นเรามารู้จักกับขยะมูลฝอยกันก่อน ขยะมูลฝอยคือของที่เหลือทิ้งจากกิจกรรมต่างๆของมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นการอุปโภคหรือบริโภค ต่อไปเรามารู้จักกับประเภทของขยะมูลฝอยกันนะครับ ขยะมูลฝอยแบ่งตามลักษณะทางกายภาพออกเป็น 4 ประเภท ได้แก่ 1. ขยะอินทรีย์หรือขยะย่อยสลายได้ ก็คือขยะที่สามารถย่อยสลายได้ เช่น เปลือกผลไม้ เศษอาหาร ใบไม้ หรือซากพืชซากสัตว์ ซึ่งสามารถมาทำเป็นปุ๋ยหมักได้ 2. ขยะรีไซเคิล ขยะรีไซเคิลคือขยะที่สามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ใหม่ได้ แต่ต้องผ่านการแปรรูป เช่น แก้ว กระดาษ ขวดพลาสติก เศษอลูมิเนียม เป็นต้น 3. ขยะอันตราย หรือขยะมีพิษจากชุมชน คือขยะที่มีองค์ประกอบหรือการปนเปื้อนของสารอันตราย เช่น ถ่านไฟฉาย หลอดไฟ แบตเตอรี่ กระป๋องสเปรย์ เป็นต้น 4. ขยะทั่วไป คือขยะประเภทอื่นๆ ที่ไม่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้แล้ว เช่น ถุงพลาสติกที่ใส่ขนม ถุงบรรจุผงซักผ้า ซองบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เป็นต้น ต่อไปเรามารู้จักกับการจัดการขยะในครัวเรือนด้วยหลัก 3R R ที่ 1 Reduce ใช้น้อย คือการลดระดับการใช้ ควบคุมปริมาณการใช้ เช่น ใช้ถุงผ้า ตะกร้า เพื่อลดการใช้ถุงพลาสติก ใช้ปิ่นโต หรือกล่องข้าวใส่อาหาร แทนการใช้กล่องโฟม R ที่ 2 Reuse ใช้ซ้ำ เป็นการใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่าที่สุด โดยการนำสิ่งของเครื่องใช้มาใช้ซ้ำ ซึ่งบางอย่างอาจจะใช้ซ้ำได้หลายๆ ครั้ง เช่น เลือกใช้ถ่านไฟฉายแบบชาร์จแบตได้ การใช้กระดาษสองหน้า ซ่อมแซมอุปกรณ์ต่างๆ ที่สามารถซ่อมแซมได้นำกลับมาใช้อีกครั้ง และ R ที่ 3 Recycle การนำกลับมาใช้ใหม่ เป็นการคัดแยกมูลฝอยแต่ละประเภท ที่สามารถนำกลับมาหมุนเวียนใช้ใหม่ ได้แก่ ขวดแก้ว กระดาษ พลาสติก โลหะ เป็นต้น ถ้าเราทุกคนสามารถทำได้ครบ 3R ก็จะสามารถลดปริมาณขยะที่เกิดขึ้นได้